สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำแกงผักขี้เหล็กแบบทางอีสานนะคะ ได้ผักขี้เหล็กที่เพื่อนข้างบ้านเอามาฝากนะคะต้มมาให้เรียบร้อยเลย ก็มีใบย่านางที่สวนนะคะ ตะไคร้ กระชายขาวหัวยังไม่ออกเลยค่ะปลูกเอาไว้ ก็เลยใช้ส่วนลำต้นกับใบด้วยค่ะ มี หอมแดงกระเทียมพริกชี้ฟ้าใช้ทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ค่ะปลาร้าขวดปลาร้าที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็มี น้ำปลา เกลือแกงผงนัวตามที่ชอบค่ะ เราก็มาเตรียม ทุบและซอยเอาตะไคร้ไว้ก่อนที่จะแกงค่ะ สมุนไพรทั้งนั้นดูสิคะมีอยู่นิดเดียวหัวยังไม่ออกเราก็ใช้ลำต้นใช้ใบแทนได้ค่ะ เอาตามวัตถุดิบที่มีตอนนี้ พริกแกงเราใช้แค่3อย่างนะคะ กระเทียมหอมแดงแล้วก็ พริกชี้ฟ้าเม็ดแดง ใส่เกลือแกงลงไปพร้อมเลยค่ะโขลกเตรียมเอาไว้ก่อน ถ้าเพื่อนๆมีใบยะนางที่บ้านที่ปลูกเอาไว้เองก็ใช้แบบนี้จะดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาจากตลาดส่วนใหญ่แล้วเราไม่ทราบว่าเขา คั้นเขาทำเอาไว้นานแค่ไหนบางทีก็เจอแบบเปรี้ยวแล้วก็มี เสร็จแล้วเราก็ มากรองเอาแต่น้ำยะนางค่ะให้ได้ข้นๆแบบนี้เลยยิ่งอร่อยนะคะ ตัก พริกแกงที่เราโขลกเอาไว้ใส่ลงไป ตะไคร้ซอย ต้นกระชายขาวที่ซอยเอาไว้ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ นำ ผักขี้เหล็ก ที่ต้มแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ผักขี้เหล็กต้มแค่น้ำเดียวนะคะเพราะว่า แม่บ้านยุคทีเป็นคนที่ชอบทานรสออกขม ก็เลยใบจะไม่เละ ยังเป็นใบๆอยู่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรส น้ำปลาร้าใช้ทั้งเป็นแบบขวดแล้วก็แบบน้ำปลาร้าที่อยู่ที่บ้านนะคะ ใส่ทั้งสองอย่างเลย ใช้ความนัวเยอะแกงแบบทาง ลาวทางอีสานบ้านแม่บ้านยุกิทีเองค่ะ อาหารเน้นปลาร้าเป็นหลักเลยนะคะ เอาตามของที่มี กระชายไม่มีหัวเราก็ใช้ใบแทนค่ะ เติมใบกระชายลงไป เติมความนัวลงไปอีกด้วยน้ำปลาร้าขวดค่ะ เพื่อนๆก็ปรุงเอาตามที่เราชอบนะคะ แต่ละคนชอบรสไม่เหมือนกัน แม่บ้านยุคทีก็จะเติมพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ลงไปด้วย เพื่อให้สีสันน่ารับประทานค่ะ มันไม่ใช่สูตรตายตัวนะคะ แม่บ้านยุคทีได้เติม น้ำยานางลงไปอีก ก็เลยต้องเติมน้ำปลาด้วย แล้วก็ที่ใส่ให้รสชาติกลมกล่อม ตัดรสขมลงด้วยหอมแขกนะคะ ปกติแล้วมัน จะใช้เป็นต้นหอมกับผักชีลาว แล้วก็ ชะอม แต่วันนี้ไม่มีค่ะ เอาตามที่มี สุดท้ายก็ใบแมงลักเติมความหอมค่ะ ผักอีตู่ ทางอีสานเรียกผักอีตู่ค่ะ นี่ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับการทำแกงผัก ขี้เหล็กแบบทางอีสาน บ้านแม่บ้านยุคทีเองนะคะ แกงแบบนี้คุณแม่พาทำแต่ว่าหลายอย่างที่เพิ่มเติม ถ้าเป็นแบบทางอีสานทางลาวจริงๆเขาจะใส่แค่ ผักชีลาวกับ ต้นหอมนี่ก็ถือว่าเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว ถ้าใครที่ชอบเมนูออกทางอีสานทางลาวๆทาง ที่ชอบความนัวก็จะชอบ เมนูนี้มากและเป็นยาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ